สวัสดีค่ะ มือพี่มือนี้มาพ้อกับช่องเกษตรน้อยร้อยล้านเลยเนาะค่ะ มือนี้สิพามาเบิง สวนหญ้าฮาลาฟัดบาซินค่ะ ที่ปลูกไปได้ประมาณ สองเดือนแล้วนะคะสองเดือนในที่นี้ก็คือ ฝนฝนประมาณเกินครึ่ง <laughs> ช่วงนี้สองอาทิตย์มานี่ก็คือ ต้นหญ้าในสวนของเรานี่บ่ได้พ้อแดดเลยนะคะเนาะก็มาเบิ่งกันค่ะว่าเพิ่นสิเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะ อ่าสิพามาชมนะคะ เบิ่ง ดูลักษณะภายนอกของสวนนะคะ เป็นหยังหญ้าคือน่านใหญ่ นี่แหละค่ะ หลายคนอาจจะสงสัย หลายคนที่สั่งซื้อหญ้าเข้ามาเนาะค่ะเนาะ อันก็เลยบอกไปว่าช่วงนี้ยังบ่มีหญ้าเด้อค่ะหญ้าโตบ่ทันค่ะกำลังขยาย เอ้า ถ้าบ่เอาไปตอนนี้จังใดคือสิทันฝน นี่แหละค่ะสิมาบอกว่าจังใดคือสิทันฝน ผู้เจ้าก็เบิ่งโลดดิปลูกมาสองเดือนได้แค่นี้คือความจริง คือหยังฝนหลายอืม ฮาลาฟัตบาซินเป็นหญ้าที่ไม่ชอบ น้ำมาก น้ำมากในที่นี้คือนี่แหละ แบบเจิงน้องแบบนี้แหละก็คือ ไม่ชอบนะคะ แต่เพิ่นสิมากแบบ จังไดล่ะหน้าแล้งอะ แต่ช่วงหน้าหนาวนี่ช่วงที่เฮาเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย ฝนบ่มีนี่แหละหญ้าหญ้าสิเริ่มงามไว วางวางมือสองมือหันเริ่มมีแดดแม่นบ่ค่ะหญ้ากำลังเขียว แล้วก็มาต่ออีกเลยเนาะค่ะเนาะก็อย่างที่เห็นล่ะค่ะ ถามว่าหญ้าชอบน้ำไหม ก็ไม่ได้ชอบ แต่ถ้าว่าแบบ ถ้าเป็นนาแล้งเขาเนาะสองมือหดมือหดมือหนึ่งหรือมือเว้นมือถ้าเพิ่นแห้งหลายนั่นแหละก็คือเพิ่นเพิ่นต้องการประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะข้อเสียเป็นหยังหญ้าคือโตซ่า นี่เลย ตั้งแต่มีฝนมานี่ หากของเพิ่นนี่ เห็นบ่นี่ ลูกค้าหลายคนก็ถามว่าหากม่วงบ่ นี่แหละค่ะคำว่าม่วงกับม่วงม่วงแดงๆนี่แหละค่ะ นี่แหละ หากเพิ่นสิลอยขึ้นมาเหนือเหนือดินเนาะค่ะเนาะเพื่อ ค่ะมันน้ำหลายเพิ่นก็จะตายแล้วขึ้นหญ้าหากเพิ่นหนีตายขึ้นมานี่เบิ่งโลด สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะ คือหญ้าหนีตายขึ้นมา และสารอาหารบนดินมันมีบ่มันก็มีค่ะ มันมีหน่อย นี่แหละก็เลยส่งผลให้หญ้าเฮาเนี่ย เป็นหยังจังเจริญเติบโตช้า เนาะค่ะ นี่แหละ ถามว่าช้าบ่ก็บ่ได้ช้าปานใดหรอกค่ะ แต่ว่าก็ตามจริงแล้วเพิ่นต้อง งามกว่านี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ตามจริงก็คือต้องงามกว่านี้ ถ้าผู้ใดติดตามเกษตรน้อยเมื่อประมาณเดือนที่แล้วหรือประมาณสี่ห้าอาทิตย์ขึ้นหลัง นี่แหละค่ะ มองนี้สิเป็นที่เกษตรน้อยนี่ เกษตรน้อย สิมาเฮ็ดคลิปปลูกอยู่นี่แหละให้เบิ่งแม่นบ่ถ้าถ้า ถ้าหลายคนที่ได้เบิ่งได้ติดตามก็จะเห็นเนาะค่ะเนาะนี่แหละเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นประมาณนี้แล้ว จากบ่มีหญ้าก็เลยหญ้าเต็มคือเก่า บางคนว่ามันเจ้าทายอ้อยหรือว่าทายหญ้าอันนี้คือหญ้าฮาลาฟัดบาซินนะคะส่วนอ้อยพุ่นเด้อค่ะอ้อยอ้อยอยู่ข้างๆค่ะ แต่ว่าบ่แม่นว่าเพิ่นมาผสมพันธุ์กันเด้ คือหญ้าฮาลาฟัดบาซิน คือ อืมต้นหญ้าที่ผสม เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่าง ก็คือเขาเขาเขาปรับแต่งสายพันธุ์มาจากอ้อยเมอริชาร์ดอ้อยเมอริชาร์ดกับข้าวโพดนั่นแหละค่ะ จ้ะอันนี้แมวจ้ะ นี่แหละค่ะเนี่ย คือตอนนี้ถามว่าได้ได้แบ่งขายให้ลูกค้าบอกก็มีแบ่งขายบ้างเนาะค่ะก็คือตัดเอาต้นอ่อนข้างๆเพิ่นนี่แหละก็คือนอ ถามว่านอแบบใดเหมาะแก่การปลูกนี่แหละค่ะนอช่วงนี้แหละนอที่แยกออกจากต้น นอที่แยกออกจากกอพวกนี้แหละค่ะที่สมบูรณ์ที่สุดในการไปขยายพันธุ์ต่อเพราะหนึ่ง เพิ่นเป็นต้นที่พร้อมที่จะขยายอืม แต่ถ้ารอเป็นลำน่ะบางเทื่อเป็นลำก็อาจจะมีโอกาสเน่าหรือมีโอกาสหยังระวางอาจจะบ่แตกก็ได้ เพราะว่าข้อตาทุกข้อตาบนบนลำบนลำมันเนี่ย เฮาให้คำตอบบ่ได้เลยว่ามันสิเกิดหรือบ่เกิด บางเทื่อก็เกิดบางเทื่อก็บ่เกิด แล้วต้นพันธุ์ที่เพิ่นตัดส่งให้ลูกค้านั่นเฮาก็บ่รู้ว่ามันแก่จัดมันอ่อนหรือมันหยังอืม เพราะว่ามันมันหลังจากเนี่ยมันคือมันควบคุมได้ยากแม่นบ่ค่ะจักมันสิแตกตาหรือว่าบ่แตกแต่ว่าถ้าเฮาได้ต้นอ่อนแบบนี้ไปก็คือมั่นใจประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะในการงอกเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ อันส่วนนี้ก็คือ พยายามทดลองมึงเนาะค่ะว่าเฮ็ดแบบใดดีเฮ็ดแบบใดบ่ดีเพื่อลูกค้า ที่จะได้คำตอบที่มาอุดหนุนที่มาซื้อจากช่องของเกษตรน้อยนี่สิได้คำตอบไปที่ดีเนาะค่ะเนาะว่าเออเฮ็ดแบบนี้มันดีเฮ็ดแบบนี้มันบ่ดี สามารถเฮ็ดได้ อันนี้ก็คือลำเห็นบ่นี่ เกษตรน้อยเอามาฝังไว้ ฝังไว้อยากรู้ว่าถ้าเฮาบ่ชำลงถุงเฮามาชำลงดินมันสิเป็นลักษณะแบบใดมันสิเกิดบ่ โอ้ยแมวเนี่ยน้ำก็มาก็คือหญ้าเพิ่นบ่มักน้ำ อยู่กับน้ำไปได้หลาย <laughs> เพิ่นก็เหี่ยวเพิ่นก็อันสีเน่าเนาะค่ะเนาะนี่แหละ โอ้ย น้องเหมียวนี่แหละค่ะ แต่ส่วนนี้คือสามสี่กอเนี่ยคือเกษตรน้อยเก็บไว้เป็นพันธุ์เนาะค่ะเนาะเอาไว้ขยายพันธุ์เพื่อถึงฤดูหนาวนี่ล่ะหน้าแล้งนี่ล่ะก็จะได้ขยายพันธุ์ต่อเฮาก็จะได้รู้ว่าผลผลิตที่มันได้ระหว่างต้นอ่อนการแยกหน่อหรือว่าการช้ำช้ำขอตาใหม่นี่อันใดมันให้ดีกว่ากัน นะคะ จังได้คลิปนี้เกษตรน้อยก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ